ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันศุกร์ในสัปดาห์ที่วันจันทร์ตรงกับวันที่สามถึงวันอาทิตย์ที่เก้าตุลาคมเรื่องทั่วไปของคนที่เกิดวันศุกร์คุณต้องการความเรียบร้อยความสุขความสมบูรณ์ในชีวิตมีความสำเร็จความมั่นคงบางคนเกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างชาติระวังการมีปัญหาหนักใจเจ็บใจเสียใจหรือจะมีคนมาวุ่นวายกับชีวิตคุณหรือสร้างปัญหาให้กับคุณในเรื่องการงานของคนที่เกิดวันศุกร์บางคนอาจมีแผนไปต่างประเทศทำงานกับคนต่างชาติให้ระวังมีปัญหายุ่งยากลำบากใจดูวุ่นวายภาพรวมการงานของคนที่เกิดวันศุกร์จะมีความคิดริเริ่มทำอะไรใหม่ให้ทันยุคทันสมัยปรับตัวเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆอาจมีเรื่องให้หงุดหงิดใจหนักใจอยู่บ้างหรืออาจใช้อารมณ์ใส่กันทำงานที่เร่งรีบหรืองานที่ต้องลุย ในเรื่องของการเงินของคนที่เกิดวันศุกร์บางคนได้รับเงินจากแดนไกลจากต่างประเทศรายได้มีเข้ามาหลายช่องทางมีโอกาสหาเงินได้มากขึ้นแต่ก็มีรายจ่ายเยอะระวังจะมีปัญหาเพราะเงินเป็นสาเหตุจะมีเรื่องให้เสียเงินแบบปุบปับหรือเสียไปกับยานพาหนะกับการเดินทางไกลความรักของคนโสดวันศุกร์มีคนมาสนใจคุณมีโอกาสเจอ จากทางสายงานเจอจากการเดินทางไกลคนต่างชาติเจอทางออนไลน์แต่ก็อาจจะยังไม่สมหวังเพราะสถานการณ์ไม่เป็นใจหรือเจอปัญหารักสามเศร้าหรือเขามีเจ้าของอยู่แล้ว คนมีคู่วันศุกร์มีการวางแผนอนาคตร่วมกันอุดหนุนจุนเจือกันแต่ต้องระวังการเผลอใช้อารมณ์ใส่กันใจร้อนวู่วามและปะทะคารมกันในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันศุกร์มีปัญหาตรงบริเวณหน้าอกระวังโดนของมีคมและเตือนเรื่องของการขับรถขับราใช้รถใช้ถนนอย่าใจร้อนวู่วาม ดวงโชคลาภของคนที่เกิดวันศุกร์มีโอกาส ได้ จะมีโชคลาภแต่อาจจะเป็นทุกขลาภและมีโอกาสจะได้จากยานพาหนะหรือจากต่างประเทศ สำหรับท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์แบบมีค่าครู แอดไลน์และทักไลน์อาจารย์มานะคะ ไลน์อาจารย์อยู่ใต้โปรไฟล์ค่ะ ขอบคุณค่ะ